ครับสวัสดีครับวันนี้มีตัว 2 ดอก 2 จุดมารีวิวนะครับผมมี point ในตัวอยู่ 31,359 ครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะครับมี cash อยู่ 80 cash ครับมาดูอาวุธกันครับ อาวุธนะครับผมหลักๆนี่อาร์คิสนี่ครบหมดนะครับตัวนี้หลักๆนะครับอาร์คิสครบหมดครับผม นี่ครับ นี่ครับ P90 ครับสไนนะครับสไนนี่มีสไนเขียว บาเลตนะครับสไนนี่มีทั้งสไนเขียวทั้งบาเลตนะครับผมตัวนี้สไนเขียวบาเลตครับผมตัวนี้สไนทอง15 วันครับยังไม่ได้ใช้ครับผม มี DSR ด้วยนะครับมี DSR 1 ด้วยมี DSR ด้วยครับผม ส่วนซองนะครับอันนี้ซองเงิน7 วันนี่ครับซองนี้ซองควงนะครับผมซอง ครับผม ส่วนพกนี่นะครับพกบอมนะครับพกนี่ MK23 พกบอมนะครับผม อันนี้ P99 ทองถาวรครับผม มาดูตัวละครครับ ตัวละครนี้ทารันทูล่า อย่างละ69 วันนะครับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงครับผม ฉายานี่เบเล่น่าจะมี5ใบน่าจะครบทุกช่องนะครับดูท่าแล้ว ดู item ครับ item ไม่เหลืออะไรนะครับมีอย่างละชิ้นครับมาดู item มาดูฉายาครับ กำลังจะ2 ดอก 3 จุดแล้วนะครับ ฉายาครบทุกช่องครับผมตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลครับไปใส่เมลของตัวเองได้หมดเลยครับ